ขอบคุณ YouTube ที่เอาโฆษณามาแปะเอาไว้เยอะเลยนะฮะนะเป็นรายได้ของเราก็ขอให้พี่ๆน้องๆที่ชมก้อนของธรรมะของจิตจักรวาลอย่ากดข้ามโฆษณา อย่าลบโฆษณาทิ้งเพื่อที่ท่านจะเอาสาระธรรมะจากพระบิดาเพราะนั่นคือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้ร่วมทำบุญให้กับชมรมจิตจักรวาลศึกษาแห่งโลกจะมีรายได้จากค่าโฆษณาที่ YouTube จะแบ่งปันให้ พี่ๆน้องๆครับ มันเราจะมาขยายความทั้ง5ข้อให้ท่านฟัง ประการที่1โลกวิกฤตเพราะเกิดสงครามภัยพิบัติ สาเหตุที่เกิดสงครามภัยพิบัติเพราะประการที่1จิตสำนึกโลกตกต่ำ สงครามภัยพิบัติมนุษย์ต้องต่อสู้กับภัยพิบัติ เพราะจิตสำนึกของโลกตกต่ำ พอจิตสำนึกของโลกตกต่ำครับพี่น้อง มันทำให้โลกเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น เกิดไปทั่วทั้งโลก เรายกตัวอย่างให้ฟัง จิตสำนึกของโลกตกต่ำหมายถึง แรงสั่นสะเทือนที่แกนโลก การสั่นสะเทือนที่แกนของโลก แกนของโลกก็คือใจของโลก จิตของมนุษย์จิตใจของมนุษย์ก็คือแก่นแกนในความเป็นมนุษย์ มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้เพราะจิตใจก็คือจิตหยาบกับจิตวิญญาณมีการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ถ้าเราต้องการจะให้เห็นภาพชัดเจนก็คือถ้าชีพจรยังเต้นอยู่หัวใจยังทำงานอยู่ เครื่องยนต์แห่งกรรมหรือกายสังขารของท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อใดที่จิตดับ ชีพจรดับไม่มีการสั่นสะเทือนหัวใจหยุดเต้นเมื่อนั้นตาย จิตวิญญาณของท่านก็จะต้องออกจากร่าง เครื่องยนต์แห่งกรรมนั้นก็ใช้การไม่ได้ โอเคไหมฮะ ถ้าเมื่อไหร่ ที่จิตใจของท่าน ระบบไฟฟ้ามันขัดข้อง ทำให้ชีพจรหรือทำให้จิตใจหรือทำให้หัวใจของท่านเนี่ยเต้นช้าลงหรือเต้นไม่เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ ท่านว่าเครื่องยนต์แห่งกรรมของท่านมีปัญหาไหมครับ ถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะ เราต้องรีบไปหาหมอแล้วครับ เพราะถ้าไม่ดูแลให้ดีๆไม่แก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ระบบไฟฟ้าในร่างกายขัดข้องเนี่ยหัวใจขัดข้องตายลูกเดียว ท่านรู้ไหมครับ อาการสั่นสะเทือนทางกายหยาบที่ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่อาการอย่างนั้นอย่างนี้หายใจไม่ค่อยออกนะจุกแน่นที่หน้าอก หน้ามืด นี่คืออาการของเครื่องยนต์แห่งกรรมของท่านป่วย ป่วยเพราะเสียสมดุล เพราะไฟฟ้าในร่างกายขัดข้องทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ นี่เรายกตัวอย่างแค่อย่างเดียว โลกก็เหมือนกันครับพี่น้องครับ ถ้าแกนหรือแกนของโลกเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือนอย่างไม่คงที่อย่างไม่สม่ำเสมอหรือสั่นสะเทือนผิดปกติมันก็จะทำให้ดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้เกิดอาการผิดเพี้ยนผิดปกติเสียสมดุลตามไปด้วยเช่นเดียวกันไม่ต่างกับจิตของท่านกับกายหยาบสังขารกายสังขารของท่าน จิตป่วยกายก็ป่วย เมื่อจิตสำนึกของโลกก็คือแกนของโลกมีการสั่นสะเทือนไม่คงที่ มีการสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ที่ไม่สม่ำเสมอมันก็ทำให้โลกทางกายภาพ เสียสมดุลตามไปด้วยเช่น โลกจะเกิดแผ่นดินไหว แรงบ้างค่อยบ้างก็แล้วแต่ถ้าไหวแรงแปลว่าโลกมีการระเบิดข้างในแบบชักกระตุก พอกระตุกทีกระชากทีก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงทีนึงเพราะแผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนตัว ถ้าไหวทุกวัน สั่นไหวด้วยคลื่นความถี่ประมาณ2 3 4ตามมาตรวัดริกเตอร์นี่แสดงว่าที่แกนโลก <coughs> เริ่มมีอาการสั่นสะเทือนแบบเสียสมดุลแล้ว เริ่มมีการสั่นสะเทือนแบบเสียสมดุลแล้ว ท่านลองไปเปิดดูใน Google Map หรือใน Google เนี่ยไปคลิก ตรงคำว่า earthquake <coughs> เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้ท่านดู แล้วท่านลองดูสถิติเลย วันหนึ่งเนี่ย มันไหวนับไม่ถ้วนและไหวทั่วทั้งโลก ความวิปริตตรงนี้ มันยังไม่รุนแรง ท่านก็เลยไม่แตกตื่นตกใจนึกว่าโลกเราสงบ ท่านรู้ไหมครับว่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยถ้ามันจะไม่สั่นไหวแบบแผ่นดินไหว ในแกนโลก จะต้องมีการระเบิดเพื่อทำให้เกิดการสั่นสะเทือนหรือเกิดแรงดันในแกนโลกอย่างต่อเนื่องด้วยแรงดันที่คงที่ มันจะสั่นสะเทือนนะด้วยความถี่ที่คงที่มันพื้นเปลือกโลกมันจึงไม่มีการ ขยับตัวหรือเคลื่อนตัวแผ่นดินไหวก็ไม่เกิด ในรอบ50ปีหรือ100ปีที่ผ่านมา ท่านไปลองสังเกตดูสถิติได้ แผ่นดินไหวบนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้มันมาเริ่มหนักขึ้นรุนแรงขึ้นถี่ขึ้นเกือบทั่วทั้งโลกเมื่อ50ปีที่ผ่านมานี่เองพี่น้องครับ นี่แสดงว่า จิตสำนึกของโลกมันตกต่ำคลื่นความถี่ของการสั่นสะเทือนในแกนโลกที่เกิดจากการระเบิดในแกนโลกเนี่ย เรายังไม่บอกนะอะไรทำให้มันแกนโลกมันระเบิดเวลาระเบิดแล้วทำให้โลกไม่แตก <coughs> แต่มันทำให้ แผ่นเปลือกโลกเนี่ยสมดุลไม่เกิดแผ่นดินไหวแต่พอมันเสียสมดุลไปเมื่อไหร่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อนั้นทุกวันนี้ไหวรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันท่านจงเฝ้าดูต่อไป โดยเฉพาะวันนี้เราพูดความจริงเบื้องหลังมิติโลกที่เป็นความลับให้ท่านฟังแล้ว ท่านจะได้เห็นของจริง ว่าเดี๋ยวมันจะมีการแผ่นดินไหวและจะเกิดบ่อย่ำองุ่นที่มีคนพากันเสียชีวิตอ่ะ นับสิบนับร้อย มันจะต้องเกิดที่ใดที่หนึ่งบนโลกเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เรากล่าวให้ท่านฟัง ช่างเทคนิคต้องการแสดงมายาให้ท่านเห็นว่าที่พระบิดาทรงเมตตาให้อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลกล่าวมันคือความจริง ท่านจะได้เห็นจะได้พิสูจน์กัน ลองดูนะ คงไม่นานเกินรอท่านจะได้เห็นเพื่อพิสูจน์ เพราะว่าจิตสำนึกของโลกตกต่ำคือการระเบิดในแกนโลกมันไม่คงที่มันไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้แผ่นเปลือกโลกมีการทรุดตัวมีการขยับขับเคลื่อน จนเกิดอาการเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า earthquake ก็คือแผ่นดินไหว แล้วถี่ขึ้นมากขึ้นรุนแรงขึ้นต่อไปมันก็จะไหวมาใกล้ฝ่าเท้าของท่านนะถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ยังเหลวไหล ซึ่งเดี๋ยวอยู่ในข้อที่สอง ท่านเหลวไหลคือมนุษย์โลกเหลวไหล เลยทำให้จิตสำนึกของโลกตกต่ำเราบอกแล้วไงเราเริ่มบอกกับท่านแล้วว่ามนุษย์กับโลกแยกกันไม่ได้ มนุษย์กับโลกต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน <coughs> มนุษย์ต้องเป็นเพื่อนร่วมงานกับโลก จิตวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อเป็นเพื่อนร่วมงานกับโลก1ใน6ข้อในพันธสัญญาที่ให้ไว้กับพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์ chitchakraval ก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์โลกเสรีในภพชาติแรกด้วยซ้ำเราเล่าให้ฟังแค่นี้นะ ประการที่สอง สงครามภัยพิบัติเกิดจากจิตสำนึกมนุษย์ตกต่ำ เพราะจิตสำนึกของมนุษย์ตกต่ำนี่แหละพี่น้องครับมันจึงทำให้จิตสำนึกของโลกตกต่ำตามไปด้วย เพราะฉะนั้นตะกี้เราเอา ผลลัพธ์ ที่เกิดจากเหตุมาพูดให้ท่านฟังก่อน ก็เรียกว่าพูดจากข้างนอกเข้ามาหาข้างใน นึกออกไหมครับ out in ไม่ใช่ in out เอาจากข้างนอกเข้ามาข้างใน เพราะจิตสำนึกของมนุษย์ตกต่ำสำนึกก็คือนึกออกนึกเอานึกเอง ถ้าจะไม่ให้นึกตกต่ำ ก็คือต้องนึกบวก นึกดีนึกชอบ ไม่ใช่นึกชั่ว นึกออก แต่เรื่องดีๆกับนึกออกแต่เรื่องชั่วๆไม่เหมือนกัน นึกเอาแต่เรื่องร้ายๆเรื่องที่ไม่ดีนะแทนที่จะนึกเอาแต่เรื่องดีๆก็ไม่นึก นึกเองเห็นใครเขาทำอะไรแล้วเขายังไม่ได้บอกหรอกว่าเขาคิดอะไรเราเห็นปั๊บเรานึกแทนเขาเลยแต่แทนที่จะนึกบวกกลายเป็นนึกลบอีก นี่คือจิตสำนึกของมนุษย์ที่ตกต่ำอาจจะเพราะระแวงกันหรือเพราะสันดานไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะมนุษย์เนี่ยพอนึกลบมันจะทำให้คิดลบพอคิดลบก็จะพูดลบแล้วก็ปฏิบัติลบ มนุษย์เป็นแบบนี้ทุกวันนี้หนักหนามากขึ้น เพราะ ไม่รู้ว่าตัวเองกับโลกมันสัมพันธ์กัน โลกเป็นบ้านตัวเองเป็นผู้อยู่ในบ้าน ไม่รักบ้านตัวเองบ้านก็มีโอกาสพังโทรม ไม่มีการทนุบำรุงไม่มีการดูแลเนี่ยโลกกับมนุษย์ก็เหมือนกันเพราะไม่เคยใส่ใจไง ว่าจิตสำนึกของตัวเองที่บกพร่องเหลวไหลหรือตกต่ำเนี่ยมันจะทำให้จิตสำนึกของโลกพลอยตกต่ำตามไปด้วย เราบอกแล้วยุคใดก็ตาม พระบิดาให้เรากล่าวเสมอยุคใดก็ตามที่มนุษย์เรามีจิตสำนึกตกต่ำยุคนั้นมนุษย์จะต้องทำสงครามกับภัยพิบัติเสมอท่านขีดเส้นใต้และกรุณาจดจำไว้ ให้เราพูดเมื่อไหร่เราก็จะพูดอย่างนี้ครับ นี่แสดงว่ามนุษย์กับโลกมันเกี่ยวพันกันมาก ถ้าพวกเราเนี่ยออกมาแล้วสร้างสงครามกลางเมืองเพราะจิตสำนึกต่ำทรามสำนึกตกต่ำฆ่ากันตายสำนึกแห่งการเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีรักกันไม่ได้ให้อภัยกันไม่เป็นเตรียมตัวรับภัยพิบัติได้เลย เตรียมตัวรับภัยพิบัติได้เลย ท่านต้องได้เผชิญแน่ๆและเราก็เชื่อว่าทุกประเทศในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนหรอกที่จะรอดจากภัยพิบัติคือที่จะรอดแปลว่าที่จะไม่เจอภัยพิบัติ แต่ท่านจะรอดหรือไม่รอดท่านลองหลับตาดูนะเอาคนมายืนเข้าแถวนะสัก 10-20 คนแล้วก็นะใช้ปืนกลนะอยู่ห่างๆนะยิงกราดไปที่คนที่เข้าแถวนั่นนะมันจะมีบางคนรอดชีวิต มันจะมีบางคนรอดชีวิตนะไม่ใช่โดนกระสุนถึงแม้เป็นปืนกลกราดยิงนะไม่ใช่ว่ามันจะตายหมดทุกคนที่เข้าแถวนะ ท่านทราบ มันมีตัวอย่างให้เห็นมาเยอะแล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์เราเนี่ยมีจิตสำนึกตกต่ำก็จะเป็นเหตุให้จิตสำนึกของโลกก็ตกต่ำนั่นแสดงว่าจิตสำนึก <coughs> ของมนุษย์ กับจิตสำนึกของโลกจิตสำนึกของโลกคือแรงระเบิดในแกนโลก มันต้องอาศัยแรงสั่นสะเทือนของจิตสำนึกของมนุษย์ทุกคนบนโลก ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างกับบางสิ่งที่อยู่ในแกนโลกแล้วทำให้เกิดการระเบิดเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างคงที่ อย่างต่อเนื่อง เท่านั้นแหละ มันจึงจะทำให้โลกสมดุล พี่ๆน้องๆครับพระศาสดาบางพระองค์ท่านเคยตรัสเอาไว้ท่านก็คงจะจำได้มั้ง เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เราคือโลกโลกคือเราแต่จิตสำนึกของเราไม่ดี เช่นเราคิดไม่ดีคิดชั่ว ทำชั่ว โลกก็จะเป็น <coughs> ผู้ที่มีพฤติกรรมชั่วตามเราไปด้วยถ้าทุกคนบนโลกเป็นคนดีดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ก็จะทำตัวเหมือนเป็นคนดีตามมนุษย์ไปด้วย คนดีก็คือเขาจะไม่เกเรเขาจะไม่ทำร้ายเขาจะไม่เกิดภัยพิบัติที่ทำให้มนุษย์ต้องตายต้องบาดเจ็บต้องเดือดร้อน ใช่ไหม เช่นถ้าท่านทำดีกับเพื่อนมนุษย์ คนที่เป็นเพื่อนมนุษย์ท่านของท่านก็จะดีกับท่าน ขณะเดียวกันถ้าท่านทำชั่วกับเพื่อนมนุษย์คนไหนเขาก็จะทำชั่วกับท่านตอบแทนกลับมาโลกนี้ก็เหมือนกันถ้าพวกท่านเป็นคนดีโลกก็จะดีกับท่าน ถ้าพวกท่านเป็นคนชั่วโลกก็จะชั่วกับท่านชัดไหมพี่น้องครับ เราไม่ได้บอกให้ท่านเชื่อ เรามาชวนให้ท่านคิดตามพระโอวาทของพระผู้เป็นเจ้า นี่เป็นอนุตตรธรรมที่ไม่มีพระศาสดาพระองค์ใดสอนท่านได้เพราะว่ามันเป็นอนุตตรธรรมเป็นสัจธรรมที่อยู่นอกระบบเอกภพ เป็นสัจธรรมที่อยู่นอกอนันตจักรวาล เพราะเหตุนี้เองแม้พระองค์ที่เป็นสัพพัญญูจึงมิอาจรู้แล้วกล่าวให้ท่านฟังได้ เห็นไหม ถ้าเราไม่กลับมาบอกความจริงกับท่านตรงนี้ ไม่มีใครสามารถนิพพานหลุดพ้นหรือกลับบ้านได้หรอกเพราะไม่รู้ความจริงตรงนี้เมื่อไม่รู้ความจริงตรงนี้ก็ปฏิบัติตนไม่ถูก ก็ปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่อยากจะกล่าวให้ท่านฟัง พี่ๆน้องๆครับ ประการที่3เกิดสงครามภัยพิบัติในประการที่3ก็คือโลกขาดพลังงานความรัก นี่ก็เป็นการ พูดจาก out เอาเข้าไปข้างในก็คือ out in ไม่ใช่ in out นะ เราให้ท่านเห็นภาพมายาด้วยตาเนื้อก่อน แต่พอมาถึงข้อ3เนี่ยเห็นมายาด้วยตาเนื้อชักจะลำบากนะต้องเห็นด้วยปัญญาแล้ว เราบอกท่านว่าจิตสำนึกของมนุษย์ตกต่ำหมายถึงอะไรครับที่มันทำให้จิตสำนึกของโลกตกต่ำเพราะเวลามนุษย์เราเนี่ยมีอาการสั่นสะเทือนทางจิตที่เรียกว่ามโนกรรมเนี่ย มันจะไม่ได้แค่เป็นพฤติกรรมทางจิตอย่างเดียวครับแต่มันจะมีชนิดของประเภทของคลื่นพลังงานของจิตที่สั่นสะเทือนเป็นอาการนะมันจะมี ค่าทางไฟฟ้าเป็นบวกและเป็นลบด้วย เครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ของท่าน องค์พระผู้สร้างหรือพระพุทธเจ้าทรงกำหนดไว้อย่างนี้โดยทรงมอบให้พี่เพลียเดียนกับพี่อาร์คโทเรียน อาร์คโทเรียนกับเพลียเดียนเนี่ยหมายถึงผู้ที่เคยมีรูปธรรมเป็นมนุษย์นะช่วยกันผลิตสร้างเครื่องยนต์แห่งกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้จิตวิญญาณได้ใช้เป็นเครื่องมือ แล้วจิตวิญญาณก็มอบหน้าที่ให้จิตหยาบหรือจิตมนุษย์ทำหน้าที่แทนตัวเองในการดูแลทั้งสองมิติในการมาเกิดเป็นคนหรือเป็นคนสองมิติหรือมันกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งเราเคยเล่าความจริงที่เป็นความลับตรงนี้ให้ท่านฟังไปแล้ว ถ้าท่านอยากรู้ไปย้อนดูนะ EP ที่หลังจาก3เอาก่อน308เนี่ยไปค่อยๆย้อนดูขยันดูหน่อยพี่น้องครับ มันมีความจริงที่เรากล่าวไว้เยอะมากแต่เราไม่กล่าวตอนเดียวคืนวันเสาร์เดียว 3 ทุ่มครึ่งจนถึงตี 1 ครึ่งตี 2ประมาณนี้เราไม่กล่าวทีเดียวหมดเพราะมันมีเยอะมากมันมากกว่าใบไม้ในกำมือที่อย่างที่พระศาสดาบางพระองค์ท่านได้ทรงตรัสไว้ มันมีเยอะกว่าเยอะ อ่ะโลกขาดพลังงานความรักเพราะอะไรเพราะความรักที่ได้จากจิตสำนึกของมนุษย์ที่สูงส่ง เท่านั้น ความรัก ที่ได้จากการสั่นสะเทือนทางจิตสำนึกด้านบวกที่สูงส่งไม่ใช่ที่ตกต่ำของมนุษย์โลก ไอ้ของสัตว์ไม่ต้องห่วงเพราะสัตว์มันให้บวกกับโลกอยู่ตลอดเวลาตามสัญชาตญาณของมันอยู่แล้ว ต้นไม้ต้นไร่พืชหญ้าให้พลังงานด้านบวกผ่านปลายรากที่หยั่งลงไปในแผ่นดินหยั่งลงไปในพระแม่ธรณีหยั่งลงไปในแกนโลกอยู่แล้ว สมัยก่อนรู้จักแต่โลกคือพระแม่ธรณีแต่สมัยนี้เราให้ท่านรู้ความจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์ ว่าในแกนโลกเนี่ย มันมี นะกลไกอย่างหนึ่งที่พระผู้สร้างทรงติดตั้งเอาไว้ในแกนโลกเขาเรียกว่าเป็นจิตหรือใจของโลก และพระองค์ทรงสร้างไว้ให้มัน sensitive กับอะไรเวลาเครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ของมนุษย์เนี่ยหรือของสัตว์หรือของต้นไม้ สั่นสะเทือนทางจิตสำนึกที่สูงส่งก็คือเป็นจิตสำนึกแห่งรักเพื่อให้จิตสำนึกด้านบวกที่เป็นอดทนอดกลั้นให้อภัยจิตสำนึกด้านบวกที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาหมวดเหล่านี้พี่น้องครับ มันจะทำให้เครื่องยนต์กลไกในร่างกายของท่านเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะผลิตสร้างคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กที่เป็นพลังจิตเหวี่ยงออกมาภายนอก เพื่อมอบให้กับโลก พลังงานไฟฟ้าแม่เหล็กด้านบวกเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับ ก้อนธาตุชนิดหนึ่งมีสีเขียว ใส ซึ่งเป็นสีเขียวมรกตคล้ายๆปกเสื้อของเราวันนี้นะนะบังเอิญจริงๆนะ สีเขียวมรกต อะตอมของธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์ 100% เหนียวหนืดคล้ายตังเมถูกติดตั้งอยู่ในแกนโลก ถ้าคนไทยกำลังรักกันนะ คลื่นพลังงานไฟฟ้าแม่เหล็กที่เป็นด้านบวกเนี่ยเป็นพลังจิตนะด้านบวกนะไม่ใช่โปรตอนที่เป็นคลื่นไฟฟ้าโปรตอนไม่ใช่นะ คลื่นของพลังงานจิตเนี่ยมันมีมิติสูงกว่าคลื่นไฟฟ้าที่วิ่งตามสายวิ่งตามเส้นนะ มิติมันสูงกว่ามันละเอียดกว่านั้นอีกนะ มันจะถูกเหนี่ยวรั้งลงไปยังแกนโลก ถ้าท่านรักกันได้ให้อภัยกันเป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากันอยู่ตลอดเวลาพลังงานความรักด้านบวกเนี่ยมันจะลงไป ที่แกนโลก ไปทำปฏิกิริยากับอะตอมของธาตุออกซิเจนสีเขียวมรกตที่อยู่ในแกนโลก ทำให้เกิดการระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนลูกประทัดพวงใหญ่ อะตอมนี้ระเบิดแล้วมันจะเป็นเหตุให้อะตอมข้างเคียงระเบิดตามไปด้วย เขาเรียกว่า chain reaction การระเบิดในแกนโลกเนี่ยเนื่องจากโลกมันใหญ่มากก้อนธาตุออกซิเจนก็ก้อนใหญ่มันอะตอมของธาตุออกซิเจนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าเป็นลบขณะที่จิตมนุษย์เนี่ยให้พลังงานความรักเหวี่ยงออกมาเป็นบวกบวกเจอกับลบปั๊บมันจะเกิดปฏิกิริยาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์พระบิดาทรงเรียกว่า nuclear fission Nuclear fission เนี่ยมันทำให้เกิดการระเบิดการแตกตัวของอะตอมของธาตุออกซิเจนการระเบิดแตกตัว มันทำให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับอะตอมข้างเคียงแบบลูกโซ่มันทำให้ก้อนธาตุออกซิเจนที่อยู่บริเวณใต้ฝ่าเท้าของคนไทยที่กำลังตื่นอยู่กำลังมีความรักอยู่ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยมันเกิดการระเบิดและจะมีการบิดตัวเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยโลกฝั่งตรงข้ามจะเป็นกลางคืนทุกคนนอนไม่มีใครตื่นขึ้นมาแล้วสั่นสะเทือนเป็นความรักเกิดขึ้นเพื่อจะมาทำให้เกิดปัญหาให้ฝ่ายประเทศไทยหรือเอเชียที่กำลังทำให้มันเกิดการระเบิดถ้ามันระเบิดพร้อมกันทั้งก้อน <coughs> ทุกทิศทุกทางทั้งโลกโลกนี้มันก็จะไม่สามารถที่จะบิดตัวหรือทำให้เกิดการเหวี่ยงหมุนได้ มันเมื่อด้านนี้บิดตัวมันด้านนู้นต้องหยุดมันก็จะทำให้โลกนี้บิดตัวใช่ไหมนึกภาพออกไหม นี่คือสิ่งที่ท่านต้องรู้ ว่าพระบิดาทรงติดตั้งกลไกนี้เอาไว้ ให้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะไม่เบียดเบียนกันไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกันท่านจะถือศีล5หรือศีล227ข้ออะไรก็ตามถ้าท่านไม่รู้เรื่องพวกนี้ ท่านก็กลับบ้านไม่ได้ครับ อย่างเก่งก็หลุดลอยไปค้างตึงอยู่ตรงนั้นนะครับท่านต้องรู้ว่าภารกิจของท่านเนี่ยทำไมพระพุทธองค์จึงสอนให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำไมองค์เยซูคริสต์เจ้าสอนให้อดทนอดกลั้นให้อภัยก็เป็นความรักทั้งนั้นนะครับ เพื่อให้พลังจิตที่เหวี่ยงเป็นคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กของมันเป็นด้านบวกแล้วจะถูกเหนี่ยวรั้งลงไปที่แกนโลกก็คือที่จิตของโลกเพื่อทำให้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่อง มันถ้าท่านจิตเสื่อม มีแต่กิเลสหนาตัณหาเยอะไม่สามารถรักได้อภัยได้รักเพื่อให้นะไม่ใช่รักเพื่อเอา โลกก็จะขาดพลังงานความรัก ที่จะไปทำให้แกนโลกเกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้โลกหมุน ถามว่า โลกเกิดภัยพิบัติเพราะอะไรเพราะหมุนแล้ว มีความเร็วในการเหวี่ยงหมุนไม่คงที่ ไม่สม่ำเสมอ แล้วแรงระเบิดในแกนโลกไม่สม่ำเสมอทำให้เกิดแผ่นดินไหวเพราะแรงดันในแกนโลกไม่สม่ำเสมอแผ่นเปลือกโลก <coughs> ที่พระบิดาทรงสร้างไว้3แผ่น4แผ่นตอนนี้กลายเป็น7แผ่นแล้วเพราะมันไหวบ่อยมากจนมันแตกร้าวกลายเป็น7แผ่นแล้วแผ่นเปลือกโลก มันสามารถสั่นสะเทือนได้อย่างอิสระ ถ้าถึงวันหนึ่งมนุษย์เราจิตสำนึก ต่ำตม ฆ่ากันได้แม้กระทั่งคนในชาติเดียวกัน ทำร้ายกันได้แม้กระทั่งคนต่างชาติ ไม่มีจิตสำนึกแห่งความรักไม่รู้จักว่าความรักคืออะไรแผ่นเปลือกโลกก็จะยุบ แผ่นเปลือกโลกก็จะทรุดจมลงไปในใต้มหาสมุทรที่เราบอกแล้วไงว่าเกาะแก่งใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย ทุกเกาะ มันจะจมลงไปอยู่ใต้สมุทร พระบิดาจะเอาไปซุกซ่อนไว้ใต้โลก เพราะอะไรเพราะว่า แผ่นเปลือกโลกขาดแรงดันจากแกนโลกถามว่าขาดแรงดันเพราะอะไรเพราะโลกขาดพลังงานความรักจากจิตมนุษย์เพราะมนุษย์ทั้งโลกจิตสำนึกต่ำตม ไม่สามารถที่จะใช้ความรัก ที่มีอยู่ซึ่งจิตวิญญาณแบกขนออกมา แบกขนมาจากแดน chitchakraval นอกระบบเอกภพขนมาเป็นพันปีหมื่นปีบางคนเกิดมาเป็นพันภพชาติแล้วเป็นหมื่นภพชาติแล้วก็ยังไม่มีปัญญาจะเอาพลังงานความรักจากจิตวิญญาณออกมามอบให้กับโลกได้ และทุกวันนี้ก็แย่ลงครับ เพราะมนุษย์เรากิเลสหนาตัณหาเยอะ จิตสำนึกเสื่อมโทรม ทำความชั่วแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวชั่ว เห็นกงจักรเป็นดอกบัวคนโบราณพูดเอาไว้ทุกวันนี้ยุคนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างเสื่อมหมด นี่คือเหตุผลว่าทำไม chitchakraval มรรควิถี chitchakraval จึงต้องมาแทรกในช่วงปลาย เพราะนี่คือทางเลือกสุดท้ายที่จะนำพาจิตวิญญาณของท่านกลับบ้านพาลูกแกะของพ่อกลับบ้านพาเจ้าสาวของเราเข้าเรือนหอก็คือผ่านประตู ภูกระต่ายออกไปยังด่านนภาลัยซึ่งเป็นประตูมิติของอนันตจักรวาลไปทำหน้าที่ชำระอะไรบางสิ่งตรงนั้นแล้วกลับบ้านคือหลุดพ้นออกไปเลย จึงต้องมีเรา ท่านฟังแล้วท่านเข้าใจใช่ไหม บางคนยังไม่จริงจังกับธรรมะเลย ฟังสื่อพระโอวาทเอาไว้ตอนว่างๆไม่ได้จริงจังเลย นะยังมีโลภะโทสะโมหะอยู่ นะยังวิจารณ์คนอื่นอยู่ว่าไม่มีศีลธรรมแต่ไม่เคยก้มลงมองตัวเองว่า เป้ากางเกงตัวเองอ่ะมันปริข้างหน้าปริข้างหลังอยู่ชะแวบชะแวบอยู่ด้วยเหมือนกันนะเพราะไม่เคยมองตัวเอง ว่าตัวเองมีข้อบกพร่อง เอาละ ประการที่สอง เดี๋ยวจะมาครับโลกเสียสมดุลอย่างรุนแรงเพราะขาดความรักจากจิตมนุษย์ พอขาดความรักจากจิตมนุษย์เนื่องจากจิตมนุษย์ตกต่ำจิตสำนึกตกต่ำนึกออกนึกเอานึกเองตกต่ำการคิดความฉลาดคิดด้านบวกก็เลยคิดไม่ได้ คิดได้แต่เรื่องชั่วๆมันเลยมีผลทำให้จิตสำนึกของโลกคือแรงระเบิดแรงสั่นสะเทือนในแกนโลกเนี่ยมันตกต่ำตามไปด้วย ตอนนี้เห็นภาพอย่างครับพี่น้องครับข้อ1ถึง3มันเกี่ยวพันกันใช่ไหม และทุกวันนี้เริ่มเกิดสงครามภัยพิบัติแล้วให้ท่านสังเกตและให้ท่านเฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆเราจะได้ไม่ต้องมาคอยเตือนมาคอยบอกท่านท่านเห็นปั๊บเนี่ยนะท่านจะมีเซนส์จะมีสัญชาตญาณของท่านท่านน่าจะรู้นะครับ เรามาดูภาพนี้นิดหนึ่ง